อ่ะ อ่าอุ้ยอุ้ยหันหลังดีกว่าลูก เดี๋ยวโดนหน้าอก หันหลังเอานะหนึ่งสอง เออ อุ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ ขอ ให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อวยพรแบบคนแก่เลยเนาะ <laughs> ดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ วันนี้เล่นวันแรกนะ ออมเล็ตฉีดแม่อูไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนโทรศัพท์ค่ะ
เอาไปฉีดเล่นกันก่อน
ไม่มีสระน้ำนะสระน้ำเก็บจนลืมค่ะ
อย่าพึ่ง เอา
เธอไปเรียกยานีกับตาดำมาเล่นด้วยไป
ตามไปสนามหลวงจ้ะ
อ้าวเหรอไปกับใคร อ๋อ
น่าจะไปให้สาวปะแป้ง
ให้สาวปรับแป้งเลยเหรอ
ใช่พี่พกมี
ตาดำนะ ตาดำเนี่ยนะ
น่าอาจจะมีคนแก่ไปก็ได้แล้วก็
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอสาวๆเหรอ ต้องเจอแก่ๆเหรอ
เจอสาวแก่
เออเจอสาวแก่ <laughs> ออมเล็ตระวังโดนหมาหมาลูก ระวังหูเพื่อนด้วยนะ ตาหูจมูกนะ รอดูระวังด้วยนะลูก อ่ะให้แม่แหม่มนั่งตรงนั้นเลยลูก ให้แม่แม่แหม่มนั่งปิดน้ำนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานแรกแม่แหม่มด้วยนะค่าน้ำ
โห
ทำงานแรกทำอะไรดีอ่ะ
เลยอ่ะ
ถูพื้น ดีไหมออมเล็ตพรุ่งนี้มาถูพื้นให้บ้านออดี้ดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเข้าแป้ง เออระวังน้ำเข้าแป้งนะ พี่ไปเอามานี่พี่ไปเอามานี่อย่าวางเอาไปเอามานี่ก่อน
หนาวไหมเฌอเบ็ท
ไม่หนาวยังไม่หนาวเลยแล้วอ่ะ
ไม่หนาวเหรอ
ใครมาล้างหน้าในอ่างนี้ออมเล็ตใช่ไหม
กระมังไม่แตกเนาะ
อ่างนี้อ่างนี้ล้างอ่างนี้
เออ ไม่กล้าเอามาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทใช้เลย กลัวแตก
กระมังแตกซื้อใช้เลยจ้า
เออ ออดี้ ซื้อใช้แม่ด้วยเนาะ
นะ
ออมเล็ต
อุ้ย
ออมเล็ตทำอะไรอ่ะ
มันเลอะโคลนอะไรก็ไม่รู้เลอะโคลน้
เอ ยแกล้งพี่
เลอะขี้อะไร
แกล้งพี่ ออมเล็ตทำอะไรอยู่ลูก
อ่างฝักบัว
ทำฝักบัวในลูกโป่งเหรอ
อย่าเพิ่ง มันเหมือนรถที่มันเหมือนที่เราคือมันไม่แตก
เอาเอาเอาออมเล็ตเต็มหน้าเลย ทำได้ไหมน่ะ เอามันทำไม อ๋อฝักบัว เดี๋ยวแป้งเข้าตาออมเล็ตแล้วเป็นไอ้นี้ไปไหนอะเฌอเบ็ทเข้าไปไม่ได้หนูดูตัวเองด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่อุ้มซื้อใช้
ดูสภาพตัวเองด้วย อย่าอย่าทำดีๆ
ตรงแก้มพอนะ
เดี๋ยวเข้าตาตาแสบตาเลยนะ ออมเล็ตแล้วลูกโป่งไปไหนอะออมเล็ต ลูกโป่งหายไปไหนหมดอะ
อยากตา
ปาใส่ใครคะ
ปาพื้นได้
ปาใส่แม่อูไม่ได้นะ โอ้ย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  โอ้ยทำไมมันมันเขามัดให้เลยเหรอหรือว่าไง
มันมันมันจะมัดให้อยู่แล้ว
จริงเหรอแล้วมันเข้าไปได้ไงอะ
ตอนเล่นกับตังมีตั้งเยอะ
ไปไหนหมดอะออมเล็ตหมดแล้วเหรอ
หายไปไหนหมดอะ ไปดูแล้ว
อุ้ย ตกใจเลยอะ
เอาลงพื้นนะเอาลงพื้นนะระวัง
เออ ว้ายเต็มหน้าแม่อูเลยอะว้าย เต็มหน้าแม่อูเลยลูกออมเล็ตให้แม่อูลุกยืนก่อนเนาะอ่ะ
โยนโยนใส่
อ่าอุ้ย อุ้ยใส่ เก็บเสื้อน้องเฌอเบ็ทก่อน อุ้ยหันหลังดีกว่าลูกเดี๋ยวโดนหน้าอก หันหลังเอานะหนึ่งสอง
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้โยนใส่หลังโยนใส่
แม่อุ้ย ไม่ได้ใส่หน้าอกไม่ได้ลูก ไม่หันหลังสิลูก
โยนใส่หลัง
อ่าใส่หลังให้เปิด
ใส่ใส่หลังก็ได้
เขาอยากให้ใส่หลัง เออ อุ้ย เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
อ่ะโยนตรงนี้โยนตรงนี้เอาดิ
อ่ะ โอ้ยโดนตาพี่ออดี้เลยเชอ
โยนตรงนี้
ไม่ฉีดใส่ตาดิลูก
เลิกฉีดก่อนได้ไหม
เออต้องเวลาฉีดฉีดใส่ก้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไหมลูก เออ
เดี๋ยวรออังตัง
อ่ะเอาดิอืม
ตังเล่นด้วยเหรอ
เดี๋ยวตังๆมานะ
อ๋อมันยังไม่หายหมด
เป็นไงออมเล็ตหนาวไหม ชุดออมเล็ตพร้อมมากพร้อมทำอะไรคะพร้อมเล่นบาส
เธอเธอหยิบขนม
ออมเล็ตอย่าไปอย่าเอาเท้าไปดูตัวออมเล็ตกับกะละมังด้วย
ไม่
<laughs>
เล่นไม่เล่นไม่อยาก
ไปเล่นไปเล่นเดี๋ยวแม่แหม่มเปียกหนูเล่นกันแค่สี่คนพอลูกเดี๋ยวรอตังๆมาเสริมนะคะโอเคสงกรานต์ของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็วันแรกนะคะเล่นแบบนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าสระน้ำหาไม่เจอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกริ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน <laughs>